ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 9 มกราคม ก้าวแรกของปี 2569 นะคะ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีๆเนาะ FC วันที่ 9 มกราคมนะคะ ลงแนวทางให้กันล่าช้านิดนึงเนาะ หลังจากที่ผ่านพ้นปีใหม่ไปแล้วเนาะ FC โอ้ยเรา ทำงาน หนักหน่วงเลยนะคะ ช่วงปีใหม่เนาะ FC เหนื่อยมากเลยนะคะ เกือบ2 อาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์เต็มๆเลยนะคะ10 กว่าวันได้นะคะ ลูกค้าที่เขา ไปทำงานที่กรุงเทพเนาะเขาก็กลับบ้านต่างจังหวัดกันนะคะ ที่ร้านก็ขายของดีมากเลยนะคะ ขายของแบบ ทั้งเครื่องดื่มทั้งกับข้าวขายดีมากนะคะ เจ้าของร้านก็ ยิ้มเลยนะคะยอดขายเป็น เกือบแสนทุกวันนะคะ 90,000 ปลายแสนต้นๆนะคะ เจ้าของร้านยิ้มเลยนะคะ ส่วนพนักงานแบบอย่างพวกเราก็ ทำงานให้ ทางร้านก็ทุ่มเทกันเต็มที่นะคะเหนื่อยนะคะ เดี๋ยว ที่ลงแนวทางช้าเนาะ FC เพราะว่า มันช่วงปีใหม่ด้วยเนาะ FC เราก็เหนื่อยนะคะสมองมันล้านะคะ ไม่อยากคิดคำนวณอะไรเลยนะคะเหนื่อยนะคะ แล้วก็เราก็ติดเรียนสูตรกับอาจารย์ด้วยนะคะ เรียนสูตรกัน กับอาจารย์นี่ช่วง หลังปีใหม่นะคะ เรียนอยู่หลายวันอยู่นะคะ ก็เรียนทางออนไลน์นะคะ ก็คือ เสียตังค่าเรียนแล้วเนาะ FC มันก็ต้องเรียนนะคะ ก็อยากได้สูตรนะคะก็เลยต้อง ลงทุนนิดนึงนะคะ เพราะว่าสูตรของอาจารย์ คุณพ่อท่านนี้เนาะ FC สูตรเลขดับท่านนี่แม่นนะคะ เพราะว่าปีที่ผ่านมานี่ปี 68 เนาะ FC ที่เรา ติดตามผลงานของ คุณพ่ออาจารย์ท่านนี้มานะคะปี 68 ทั้งปีเต็มๆนี่เลขดับแกนี่ แม่นมากเลย FC นะคะ ไม่หลุดเลยนะคะจะเป็นแบบดับแบบคู่คู่คี่คี่คู่คี่อะไรประมาณนี้นะ FC เราเรียนสูตรนี่ก็งงเหมือนกันนะคะ FC สับสนเหมือนกันนะคะ กว่าจะเข้าใจนะคะ แต่ดีที่ว่าคือ เราเป็นคนที่ว่าสนใจเกี่ยวกับพวกเรื่องสูตรแนวทางไอตัวเลขอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ มันก็เลยทำความเข้าใจได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่ยากค่ะ เพราะว่าเรียนกับคุณพ่อทางออนไลน์นี่แกก็จะสอนก่อน สอนเสร็จปั๊บแกก็จะส่งให้ดูว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือเอาแบบเอาหลักนี้ มา จับมาดึงบวกกับหลักนี้อะไรอย่างนี้นะคะ FC บวกกับค่าคงที่ตัวนี้นะคะ มันก็ไม่ยากค่ะง่ายนะคะ ได้สูตรแนวทางเพิ่มมาแล้วก็ดีใจมากเลย FC นะคะ เพราะว่าเราจะได้เอามาเป็นแนวทางให้กับ FC ทางช่องด้วยนะคะ เพราะว่าเลข 00 ถึง 99 เนาะ FC ถ้าเนาะ 00 ถึง 99 เนี่ย มันจะประมาณ 100 คู่เนาะ FC นะคะ เลข 100 คู่เนี่ย ไอตัวดับที่ตัดออกไปที่มันเป็นแบบคู่คู่คี่คี่คี่คู่เนี่ย มันจะตัดออกไปประมาณ 25 คู่นะคะ แล้วตอนนี้มันจะเหลือ เลขอีก 75 คู่ ซึ่งมันก็ยังเยอะอยู่นะคะ FC แต่ว่า คือ มันจะทำให้เราทราบนะคะ FC ว่า ถ้าเราตัดหลักนี้ออกไปแล้วเนาะ คือเราสามารถที่จะจับคู่เล่นได้นะคะ FC สมมุติว่าอย่างงวดวันที่ 17 มกราคม 69 นะคะ FC งวด นี้นะคะ ดับข้างบนเนาะ FC แนวทางดับข้างบนงวดนี้มันดับคู่คู่นะคะ อะไรที่เป็นคู่คู่น่ะ FC ตัดออกไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอามาจับเล่นนะคะ ไม่ต้องเอามาจับเล่นให้เปลืองเงินนะคะอย่างใครที่จะคิดที่จะซื้อเลข เลข 22 24 26 28 อะไรเงี้ย FC ตัดทิ้งไปเลยเด้อไม่ต้องมาเอานั่นเนี่ย20 อะไรเงี้ยนะคะ 40 42 46 48 อย่างเงี้ยนะคะ ที่มันเป็นคู่คู่นะตัดทิ้งไปเลยนะคะ ให้เราจับเล่นเฉพาะที่มันเป็นคี่คี่กับคู่คี่หรือคี่คู่ได้นะคะ เดือน 9 เดือน 10 ซนมากเลยนะคะนี่นอนด้วยกันทุกคืนนะคะ นอนด้วยกันในบ้านทุกคืน ให้นอนนอกบ้านก็ไม่ยอมนอน เคาะประตูจะเข้าบ้าน นะคะ นี่ก่อนนอนก็ต้องเช็ดตัวทำความสะอาด มือเท้านะคะ เช็ดตัว ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ทาแป้งด้วยนะ <laughs> เรามีการทาแป้งให้เขาด้วยนะคะ แป้งสุนัขนะคะ แป้ง กำจัด กลิ่นนะคะ ถ้าไม่อาบน้ำก็นี่เราก็เช็ดตัวให้นะคะ เอา ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้นะคะ แล้วก็เอาแป้งทาตัวให้ แป้งสุนัขนะคะกำจัดพวกเห็บหมัดด้วยนะคะลดกลิ่นตัวนะคะ เพราะว่าเอานอนด้วยก็ต้องทำความสะอาดร่างกายให้กันนะคะนี่เราเลิกงานกลับมานี่เราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดตัวให้นะคะก่อนนอนทุกวันนะคะ กว่าจะได้นอนกัน ดึกตื่นเที่ยงคืนทุกวันนะคะ เลิกงานมาก็วิ่งนะคะได้ยินเสียงเราขับรถมายังไม่ทันได้เปิดประตูรั้วเลย วิ่งไปรับถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไอ้ลูกชาย ฮะไอ้ลูกชาย อ่ะเดี๋ยวพา FC ไปดูแนวทางกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวแนวทางนี้เนาะ FC ก็อาจจะลงแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยให้กันไปก่อนนะคะ เป็นแนวทางกันไปเนาะเลขวิ่งแม่ลอยก็ มีเข้ามีหลุดเช่นกันนะคะงวดที่ผ่านมาก็หลุดไม่เข้านะคะเลขวิ่งแม่ลอยนะคะ ของงวดที่ผ่านมาเนาะ FC นะคะ หลุดนะคะไม่เข้าเนาะแม่ลอยให้4กับ8นะคะ หลุดเลยนะคะงวดแรกของต้นปี69นะคะ หลุดนะคะไม่เข้านะคะ เลขมันออก706กับ16เนาะ อันนี้ของงวดวันที่17มกราคม2569นะคะ งวดนี้แม่ลอยให้วิ่ง9กับ1นะคะ FC 9กับ1บนล่างเนาะ ก็จะเป็นงวดที่2ของปี69นะคะก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ FC 9กับ1จับคู่กันก็สวยเนาะ FC เนี่ย มันจะออกไหมเนี่ยวันครูวันที่16วันครูเนาะ FC วันที่16วันครูนะคะ16ออกไปแล้วงวดที่แล้วนะคะ อ่ะเป็นแนวทางกันไปเนาะ เลขวิ่งแม่ลอยนะคะ เนี่ยสูตรแนวทางที่เรียนกับ อาจารย์นะคะ FC เยอะมากนะคะสูตร อ่ะนี่มันจะเป็นสูตร ข้างบนนะคะ FC เนี่ย จะเป็นสูตรเด่น10หน่วยบนนะคะ เด่น10หน่วยบนนะคะอย่างงวดที่ผ่านมา FC ดูนะนี่ เด่น10หน่วยบนนะคะ68024เลขมันออก706เห็นไหม นี่ มาทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะคะ นี่เฉพาะข้างบนนะไม่เกี่ยวกับล่างนะ FC มันจะมีอยู่3สูตรนะคะ3สูตรทำแล้วมันต้องให้ได้เหมือนกันนะคะ อย่างงวดใหม่นี่ทำแล้วมันได้91357นะคะ ข้างบน FC ซื้อตัวเลขต้องมี9มี1มี3มี5มี7ติดอยู่ในคู่ที่เราจะซื้อด้วยนะคะ FC นะ อย่างงวดที่ผ่านมา68024นะคะ นี่ก็ได้เป็น46802นะคะ นี่ก็46802นะคะเนี่ย เลขมันออก706เนาะ อย่างงวดใหม่ทำได้เหมือนกันเลยค่ะทำได้เป็นคี่นะคะ35791เนี่ยทำได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เด่นบนล่างนะคะสูตรเดินดีนะคะ แนวทางจริงๆนะคะเดินมา ไอสูตรอันนี้เนาะ FC เนี่ย สูตรเด่นบน10หน่วยเนี่ย เดินมา136งวดแล้วนะคะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ แต่อันนี้เรามาทำเราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะสำหรับในส่วนตัวของเราเองนะคะ ที่เราได้ เอามาเป็นแนวทางนะคะที่ศึกษาแล้วนะคะเอาเป็นแนวทางนะคะอย่างงวดที่แล้วจะเป็นครั้งที่1นะคะงวดนี้ก็จะเป็นครั้งที่2นะคะ FC อย่างงวดนี้นะคะ เด่นบนล่างนะคะสูตรเดินดีนะคะ FC นี่ งวดที่ผ่านมาเนาะมันทำได้6894นะคะ บนล่าง6894นะคะนี่ข้างบน มา6ข้างล่างก็มา6เช่นกัน นะคะงวดนี้นะคะ7905นะคะ ซื้อเลขข้างบนแล้วก็ข้างล่างให้มี7905ติดอยู่ในคู่ที่เราจะเสี่ยงโชคด้วยนะคะ FC เนี่ย7905นะคะ ฝั่งนี้มันจะเป็นแม่สูตร FC มันจะมี2สูตรนะเด่นบนล่างเนี่ย มีสูตรเดียวค่ะเด่นบนล่างมีสูตรเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นหลักหน่วยล่างนะคะหลักหน่วยล่างจะมีด้วยกัน2สูตรนะคะ อย่างงวดที่ผ่านมา56802นะคะ56802เลขออก16นะคะนี่16งวดนี้นะคะ ทำได้45791นะคะ อันนี้คือเด่น หน่วยล่างนะคะ FC หน่วยล่างนี่ของอาจารย์ที่ทำมาเดินดีมาทั้งหมด 30 กว่างวดเกือบ 40 งวดนี่แหละ FC นะคะ เราไม่แน่ใจนะคะจำไม่ได้นะคะ ต้องดูในที่แกส่งมาให้ทางไลน์นะคะ ว่ามันเดินดีมากี่งวดแล้วนะคะ ก็คือเดินดีติดต่อกันนะคะ สูตรของอาจารย์นี่เยอะมากนะคะ แกทำสูตรใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ทั้งงวดนี้นะคะ หน่วยหลักหน่วยล่างนะคะทำได้ 45791 นะคะ 45791 เด้อ FC นะคะ 45791 นะคะ หน่วยล่างนะคะ มันจะมี2สูตรนะคะ2สูตรทำแล้วมันจะได้ตัวเลขที่เหมือนกันและแตกต่างกันนะคะ อันนี้ 45791 นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น 45781 45791 เมื่อกี้นี้ 45781 นะคะ ก็จะเหลือตัวที่มันชนกันก็คือ 4571 นะคะ หน่วยเด่นหน่วยข้างล่างนะคะ หน่วยล่างงวดนี้ 4571 นะคะ FC 4571 เท่านั้นนะคะ ก็ยังมีอีกเยอะค่ะ FC ยังไม่ได้ลงในเล่มนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ FC อาจจะงงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเองเราก็งงเหมือนกันนะคะ แต่ก็ทำความเข้าใจได้แล้วนะคะ แรกๆก็งงนะคะ ดูแล้วก็งงนะคะอันนี้ FC ไม่ต้องมาสนใจตรงนี้เด้อที่เราทำเอาไว้นะคะ เลยเราจะให้ FC ดูแค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ นี่ ดูที่เราเขียนตัวเลขเห็นไหมที่เราบอก FC ว่า 00 ถึง 99 นะคะ เนี่ยจับคู่กันแล้วมัน 100 คู่นะคะ เลข 100 คู่ ตัวที่เรากากบาทออกคือตัวที่มันติดดับนะคะ ดับบนคู่คู่นะคะ ดับบนคู่คู่นะคะ ที่เหลือก็คือไม่ใช่ตัวดับข้างบนนะคะ แล้วก็งวดนี้ดับข้างบนนะคะ FC ดีเราสั่งอาจารย์นะคะ ท่านอาจารย์แกก็มีหนังสือเล่มนี้นะคะเนาะเราก็สั่งแกมานะคะ นี่ดับ 10 บนแม่นเหมือนกันค่ะ FC งวดที่ผ่านมานะคะ ก็ดับเอาอยู่เช่นกันนะคะ ดับ 10 บนนะคะ มันจะมี 2 เล่มนะคะ จะมีบนกับล่างนะคะ นี่ล่างนะคะ นี่ข้างบนนะคะ ดับ 10 บน 2 กับ 5 นะคะ เราก็ตัดที่เป็น2ทิ้งนะคะตัด5ทิ้งนะคะ แล้วก็ อาจารย์แกบอกว่า งวดนี้9ติดดับ10หน่วยบนนะคะ ติดดับ10หน่วยบนแต่ที่แน่ๆก็คือหลัก9หลัก10ติดดับ ชัวร์ 100% นะคะก็เรากาออกแล้วนะคะ ส่วนหลักหน่วยนั้น อาจจะ มาได้นะคะ เนาะ FC เนี่ยดูตามนี้เด้อนี่ นะคะให้ซื้อข้างบนที่มันเป็นคู่ คู่คี่คี่คู่หรือคี่คี่เท่านั้น ส่วนคู่คู่ตัดออกตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัวที่เราไฮไลท์เอาไว้นะคะ FC ไฮไลท์เอาไว้คือตัวที่น่าลงทุนในงวดนี้นะคะ อย่างงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะ FC เนาะ คุณพ่อแกก็ให้เราทำแบบนี้นี่แหละนะให้เราเขียน00ถึง99นะคะแล้วแกให้เราตัดที่เป็นคี่คี่ออกนะคะ คี่คี่ออกมันจะเหลือแค่ คี่คู่คู่คี่แล้วก็คู่คู่นะคะ หนึ่งในนั้นมี06ด้วยนะคะ FC มี06เหมือนกันนะคะ ก็เลขมันออก06ข้างบนนะคะ อันนี้ข้างบนอย่างเดียวนะ FC นะคะ ลอง FC ก็ลองแคปหน้าจอเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะคะนี่ข้างบนนะคะ นี่ ที่เราเขียนว่าเนาะนี่ดับบนคู่คู่นะคะเด่นคี่คี่คู่คี่คี่คี่นะคะบนต้องมี91357ใน10หน่วยนะคะ บนต้องมี3 1 9 9 1 3 5 7ใน10หน่วยนะคะ เด่นบน10หน่วย3692นะคะ นี่มี3มี3เนาะ FC มี9มี9นะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งของคุณพ่อ ข้างบนนะคะ2 3ข้างบน2 3นะคะ อย่างงวดที่ผ่านมาข้างบนของคุณพ่อมันจะเป็น0 0 0 1หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะแต่มี0นะคะไม่เลขมันออก06ข้างบนนะคะแล้วก็งวดนี้นะคะข้างบน2 3 2 3 FC ดูนะนี่3ใช่ไหม แล้วก็3เนาะ แล้วก็3นะคะ 03 เนาะ FC เนี่ย13นะคะนี่แล้วก็ที่ติด3ทั้งหมดนะคะ อาจจะงงสับสนกันเนาะ FC ถ้าบางท่านที่ เข้าใจก็อาจจะ ไม่สับสนนะคะอาจจะง่ายสำหรับคนที่เข้าใจนะคะ คนที่บอกโอ้ เลขอะไรแบบดูแล้ว มึนงงในดงเลขเนาะ FC อาจจะสับสนนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเนาะ FC ก็เดี๋ยวใกล้วันเลขออกเนาะ FC เดี๋ยวเราจะมาสรุปแนวทางให้นะคะ ข้างบนกับข้างล่างกันอีกทีนึงเนาะ FC ก็ให้ FC ลองเอาไปดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ ชุดบนนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ก่อนเนาะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ